จะถูกแจ้งให้ท่านทราบภายหลังนะคะ พร้อมกับให้ท่านมารับของรางวัลกิจกรรมหลังจากมีประกาศจากสภานะครับ
เรียบร้อยค่ะ พี่เกลพี่คิตตี้หาย
พี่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 มีคนมามีคนมา พี่มันมันพี่มันผมจะต้องผมมันได้
ไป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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชื่อก่อนชื่อก่อน
เรียบร้อยค่ะ
พี่ชื่อยัง สองคน นี่ชื่อกับหมอเนี่ย
ใครยังไม่ได้เช็คชื่อคะมาทางนี้ได้เลยค่ะ
โจ
ขอเป็นแถวให้หน่อยได้ไหม
มันเรามันเช็คชื่อเสร็จพี่
ถ้ามัน ถ้ามันเช็คชื่อเสร็จมึงไปแทงมันมา
โอเค
แป๊บนึงนะคะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเลยค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ เกณฑ์เรียบร้อยค่ะ คนต่อไปเลยค่ะ
เรียบร้อยครับพี่
เรียบร้อยค่ะ คนต่อไปเลยค่ะ
มันกดมันกดหน้าสั่นใส่ผมพี่มันกดหน้าสั่นใส่ผมพี่เกียร์
ได้ โจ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 
แล้ว พี่ห้ามเองไม่มีอะไรพี่ พี่ห้ามเองแล้วพี่บอกแล้วว่าให้บอกพ่อก่อนทำไมยังไม่ฟัง
ไอโจ
ไม่มีอะไรพี่ชิวชิวผมมั่นใจ
มั่นใจในตัวพี่
พี่อย่าเหินสิ เก็บมีดกัน
พี่ไหวพี่ไหวโจพี่ไหว
แล้วมันแบบดูภูมิใจด้วยพี่มันเปลี่ยนปะขนาดพี่บิลลี่ยังรู้อะว่ามันมีแฟนแบบมันมันไล่เป่าประกาศบอกทุกคนเลย
ดีนะ
พี่คิดดูเอาดิ
มึงห้ามแล้วถูกปะล่ะ
ถูกแต่ผมห้ามแล้ว มันก็จะบอกอยู่นั่นแหละพี่ดิขนาดพี่บิลลี่อะ ไม่ค่อยแบบไอ้นี่พวกนี้ยังรู้อะ
เป็นไรโจไอ้เหี้ย
ไม่ว่าแต่เนื้อจะไปไหนอะ วาย ผมเดี๋ยวผมก็จะผมไปเอาเอดีที่ตู้ก่อนเหมือนจะได้ใช้เยอะ
พี่ฆ่าลูกตัวเองเหรอพี่ชาย
อืมเอาตึงก่อน
พี่ห้ามเองแล้วเกลเอ้ย
มายืนนี่ยืนนิ่งๆ
นิ่งๆเลยนะ เอาพูดได้ไหมนะ
เดี๋ยวให้พูด
อ่ะตรงนี้พูดได้ไหม
อ่ะมีอะไรพูดมาให้หมด
เออ อาป้าแล้วหนูหนูป้าป้าหนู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 มีอะไรจะบอกป้า
อ่ะพูด
หนู หนูมีหนูมีแฟนนะป้า
แฟนไปก่อนเลย
หนูพยายามจะบอกป้าแล้วแต่หนูไม่ได้เจอป้าเลยหนูก็เลยบอกลุงลุง
ถอดรองเท้าก่อนเลย
แล้วก็พี่พี่ลุงดู
ก็จะพูดถอดรองเท้าก่อนเลย หน้าแก หายละพอละ
หนู หนูเลยบอกลุงลุงแล้วก็ลุงดูที่อยู่ทุกคนเลยนะ หนูอยากบอกม้าคนแรกเลยแต่ว่าแต่ว่าม้าไม่ดู เอาม้า
กูอยู่นี่
ตอนแรกม้าไม่ดูไงพอหนูเจอแล้วหนูก็บอกม้าเลย
แล้วทำไมถึงมี มันอยู่ไหมมันชื่ออะไร
หนู ชื่อจิมมี่นะ
มันอยู่ไหม
เดี๋ยวหนูโทร โทรให้นะ
แล้วทำไมโจพูดไม่ฟังไอโจก็ ห้ามแล้วนี่
อยู่นะป้า
ฮะไอโจมันก็ห้ามแล้วนี่ไอโจบอกว่าไม่ให้มีนี่
อยู่นะ
พี่ก็บอกแล้วว่าพ่อรู้หรือเปล่าเองก็บอกว่าเหตุการณ์มันชุลมุนอะไรตอนที่เองไปขอเขาเป็นแฟนพี่ก็ห้ามแล้วถูกไหม
ไม่ใช่ ป๊าม้าพี่โจตอนที่ตอนตอนที่พี่โจตอนที่พี่โจรู้พี่โจก็โอเคนะกับการที่หนูมีแฟน
ฮะ
พี่ประชดยังดูไม่ออกเลยเหรอว่าจริงๆแล้วพี่โกรธแค่ไหนอะ
ไม่ได้ประชด ไม่ได้โกรธหนูเลย
พี่ประชดเว้ย เองมีแฟนเองไม่เคยมาบอกพี่แล้วรู้อีกทีหนึ่งเองมีพี่ไม่เคยดีใจเว้ย
พี่ยังดีใจเลยที่แฟนเดียวเป็นคนนี้อ่ะ
พี่เสียใจมากกว่าพี่จะนอนหลับได้แต่ละวันตอนที่ตั้งแต่ที่เองบอกอะเองก็ยังคิดว่าพี่ดีใจอีกเหรอพี่เสียใจขนาดเนี้ย ทำไมพอเองมีความสุขพี่ถึงเป็นคนสุดท้ายที่เองนึกถึงวะ
อย่างไว
ไม่ใช่ พี่นั่นแหละเป็นอะไรตอนแรกพี่ยังโอเคอยู่เลยพี่ก็รู้จักพี่จิมนี่
พี่ไม่เคยโอเคแม้แต่นิดเดียวเว้ยการที่เองมีแฟนแล้วไม่บอกผู้ปกครองอ่ะพี่ก็ถามเองตลอดว่าพ่อรู้ป่ะเองบอกว่าเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกถูกไหม
ขนาด มา มาขนาดหนูไปจิมหนูคนเดียวแล้วพี่โจก็ยังพูดเลยว่ามีจิมแล้วมีจิมแล้วอ่ะ
อ้าว
พี่โจสนับสนุนเดียวตลอดตั้งแต่เดียวยังไม่เป็นแฟนกับพี่จิมนะแต่เดียวดูกับพี่จิมอ่ะพี่โจสนับสนุนเดียวตลอดเลยนะไม่ใช่ถามพี่จิมก็ได้
ก็ที่ ไม่ไม่จริงพี่ ตอนนี้มันกำลังเอาตัวรอดด้วยพี่แบบพูดไปมั่วหาคนผิดด้วยอ่ะ ถ้าพี่แย่ขนาดนั้นให้พี่ผิดก็ได้เกลเองถูกอยู่ตลอดอยู่แล้วนี่
นี่นี่เวประชด
แล้วพี่บอกว่าพี่จะอยู่ข้างเดียวไว้พี่โจแล้วทำไมพี่โจทำแบบนี้
ในเมื่อเองทำผิดแต่พี่ก็ต้อง ให้เองโตขึ้นเว้ยด้วยตัวของตัวเองเอง เองจะให้พี่คอยโอบไปตลอดไม่ได้หรอกนะเพราะพี่ก็ห้ามเองแล้ว
สรุปมึงห้ามมันแล้วถูกไหมไอ้โจ
ผมห้ามมาแล้วพี่
ไม่ห้ามเลยนะ
เวลามาคุยกับหนุ่มคนอื่นผมก็บอกแล้วว่าถามพ่อหรือยังถามพ่อหรือยังขนาดผมพูดชื่อพี่มันจะได้ยินเป็นชื่อจิมอ่ะพี่คิดเอาแล้วกัน ผมบอกว่าพี่จิพี่เกียร์รู้หรือเปล่าแกได้ยินเป็นพี่จิมพี่ก็คิดเอาแล้วกัน เนี่ยผมพูดว่าพี่เกียร์รู้หรือเปล่า เนี่ย ทำอะไรก็นึกถึงจิมไปหมดไม่เคยนึกถึงพี่เกียร์
ไม่จริงนะหนูนึกถึงม้าโดยตลอด
เห็นไหม เถียง เห็นไหมพี่เกียร์เห็นไหม
หนูรักม้าจนตามมาก็รู้
อ้าวแล้วไม่มีแฟนอ่ะ
หนูคิดกับม้าทักหาข้อความม้าทุกวันอ่ะ
ไม่แล้วทำไมมีแฟนอ่ะ
แต่ ว่าตอนแรกหนูคุยกับเขาพอพอ
ก็รู้แล้วทำไมมีได้คือไม่ต้องถามแล้วใช่ไหมคือจะมีอะไรมีใครก็ได้ถูกไหม อืม
ไม่ใช่ป้าทุง คือตอนนั้นน่ะจูลุงจูลุงอยู่ด้วยแล้วหนูก็แบบว่า
ลุงอะไร
จูลุงศิลาแล้วอยู่
แล้ว
แล้วก็ลุงก็พูดกับหนูประมาณแบบว่า
น้าอยู่ไหม
แบบ น่าจะดูนะเมื่อกี้ดู
น้าเบอร์อะไร
เล่าสามตัวครับป้า
ขู่พี่ไปเลย ฆ่าพี่เลยเกลหยิบมีดมาแทงพี่เลยถ้าพี่ผิดมาก พี่จะไม่โกรธเองสักคำ
อย่าไปคุยโจไอเกล
เองขู่พี่ไปเลยพี่แค่อยากให้น้องพี่เติบโต
เดี๋ยวขู่มา ไม่ถูก
ถ้าเองคิดว่าการที่เองมีแฟนแล้วไม่บอกพ่อมันถูกเองก็แทงพี่เลยเกล
พี่เกียร์ครับขอขอยืมพาผู้โชว์หน่อยพี่
พี่เป็นคนผิดอยู่แล้วนี่เวลาเองทำอะไรผิดอ่ะเองก็โยนให้พี่อยู่แล้วนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูใช้เดี๋ยวกูใช้
แป๊บขอแป๊บเดียวไม่ถึงห้าทีได้ไหมพี่ดีไหม แป๊บเดียวครับ ขอห้าทีห้าที
น้าไม่อยู่
แต่ลุงเป็นพยานรักให้หนูตอนนั้นหนู
แล้วน้าอยู่ไหน
ลุงเป็นคนพูด ชวนชวนให้หนูคบกับเขาแล้ว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับใครทางนั้นก็คือขอทุกคนได้ใช่ไหมไม่ต้องมีแล้วมั้ง
หนูก็เลยขอเขาคบ ไม่ใช่
ยังไม่ได้โอเคเลยอะ
ไม่เอา
ไปคบได้ไงอะ อืมตอบตกลงได้
แบบ
ถูกไหมแล้วไอ้เหี้ยโจพูดก็ไม่ฟังน่ะ
ไม่จริงพี่โจสนับสนุนน่ะ
ไอ้โจสรุปยังไงเนี่ย
พี่โจเป็นคน
ผมห้ามแล้วพี่แต่ถ้าน้องมันยังจะอ้างชื่อผม
กูควรเชื่อใครอ่ะ
อัมอัมปั๊บ
เกลจะยังเกลก็ยังไม่โทษตัวเองใช่ไหมยังยังโทษพี่อยู่ใช่ไหม พี่ห้ามเองตลอด
หนูไม่ได้โทษพี่แต่พี่เป็นคนทำมันจริงๆอ่ะ
พี่ไม่เคยทำเห็นไหมยังจิม พี่เห็นไหมเมื่อกี้ยังจิมเลยพี่จะไปเชื่ออะไรได้
ไม่ใช่จริงๆ
นะเห็นไหม
เออไม่ใช่จิมคืออะไร
ไม่ใช่แบบนั้น
อย่ามาใช้น้ำตากลบเกลื่อนไม่ได้ช่วย
แล้วให้หนูทำยังไงนะเมื่อหนูคบกับเขาแล้ว หนูเป็นคนขอเขาคบเองด้วยนะป๊า
ฮะ
เห็นไหมพี่มาขอเขาคบเนี่ยเห็นไหม
หนักแล้วไอ้เกล จะเอายังไงหืม
หนู
จะเอายังไง
ก็หนูคบไปแล้วป๊าให้หนูทำไงอ่ะ
ไปบอกเลิก
ฮะ
ไปบอกเลิก ถ้ากลัวอนุญาตค่อยคบ
แล้วถ้าหนูไม่เลิกอ่ะ
โห
เอาดี
โอ้โห เลือกผู้ชายมากกว่าพ่อ
งั้นไม่ต้องมาให้เห็นหน้าอีกต่อไปเลย
ไม่เอาแล้ว แต่ว่าถ้าสมมุติหนูบอกเลิกเขาแล้วถ้าป๊าโอเค หนูก็คบกับเขาได้ต่อใช่ไหมนะ
ต้องบอกเลิกก่อน ถ้าจะคบใหม่ค่อยต้องให้โอเคก่อน
ป๊าไม่เอาเขามาคุยกับป๊าก่อนไหมเผื่อป๊าเอา
ไม่ไปบอกเลิก
ยังไงก็ต้องเลิกหน่อยเลยนะ
ถูก ไปบอกเลิกก่อน เรียกมันมา
มันจะดีเหรอพี่
ไอโจ
มันจะดีเหรอไม่พี่ในวอลพี่ในวอล ไม่
<laughs> จะบอกเลิกไม่บอกเลิก และห้ามร้องไห้ด้วย เสียงเข้มแข็ง
มันห้ามกันได้ด้วยเหรอรับร้องไห้
ห้าม
ต้องฮึบไว้ต้องฮึบไว้มิเกลต้องฮึบไว้
มาคืนครับพี่
แต่บ้านได้หนูขอเขาแล้วนะ
ก็บอกเลิกได้ไม่ใช่หรอหรือจะไม่ ไม่ก็ไม่ก็เดินออกไปเลยไม่ต้องให้เห็นหน้าอีก
ไม่
ถ้าเองรักพ่อเองก็ต้องทำให้ถูกวิธีเกล มันไม่มีใครสายไปสำหรับความรักหรอก
มันดูช่วยเดวหน่อย มันไม่มีอย่างอื่นหรอบ้าบ้าต้องคุยกับเขาดอมไหมแบบคุยกับเขาดอม
อย่าร้อง
ไม่คุย
ป้าจะถูกใจก็ได
พี่เกียร์ไม่ใช่ยูบอยทีเจเว้ย
้
จีอยู่ปะเนี่ย
กูไม่คุยไม่ใช่เรื่องที่กูต้องไปคุย
อะไรเพื่อน
มีแฟนมาก็หลายคนนะเองก็น่าจะรู้ว่าต้องทำยังไงเว้ย
หนูมีคนเดียวคนนี้คนแรกคนอื่นหนูแค่คุย
เออนั่นแหละแล้วทำไมคุยแบบคนอื่นไม่ได้จะรีบคบไปไหนล่ะ
ก็ไม่ใช่พี่สองหนูคุยไปเรื่อย
นะ
ไอ้เกลอย่าต่อปากต่อคำไปบอกเลิกมันเดี๋ยวนี้เรียกมันมาตอนนี้
พี่เกียร์
ไอ้โจเรียกมันมา
หนูเรียกมาแล้ว
ไอ เรียกยัง
ไอ้เกียร์เบียร์วี่อ่ะไอ้โจ
แป๊บหนึ่งบังผมมีเรื่อง
ครับพี่
มียาวี่ป่าวะโจ
อยู่
อย่าวิ่งมีในตู้อ่ะพี่
ผมมีขวดหนึ่งมานี่มามานี่มา
พี่เอ็ดมีไหมพี่เบิกพี่พี่พี่เบิกพี่เอ็ดได้นะพี่เอ็ด
มานี่มามีขวดหนึ่ง
ไม่ขอได้ขอได้เกียร์
เลข
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สองเจ็ด
พี่บังสู้ๆนะครับพี่บัง
หนึ่งเลยนะ
หนึ่งศูนย์สองเจ็ด
มีอะไรกันอ่ะ
ด่า
เอแชมป์เว้ย
ไอ
หนูยังไม่พูดอะไรเลย
ไม่ต้อง
อามาไม่มีวิธีเลยเหรอนะ ที่แบบว่า
มีไง ก็ไม่ต้องมาให้พี่เกเห็นหน้าไงถ้าไม่เลิก
ไม่เอานะ
ใช่ไม่ต้องมาให้เห็นหน้า
แบบ
งั้นเดินออกไปเลยไป
ไม่ได้ ไม่เอาหนูแม่หนูป๊าม้าจะไล่หนูป๊าม้าหนูวันนี้หนูก็แทบจะไม่เจอป๊าแล้วมันจะไล่หนูไปหยิบหนู ไม่เอา หนูจะดูกับป๊า
แต่จิมก็เป็นคนดีนะพี่ แต่ว่าไอ้เกลอะผิดเพราะต้องบอกพี่เกียร์ก่อนถึงจะดีแค่ไหนก็เถอะ
หนูพยายามจะบอกป๊าแล้วแต่
เพราะฉะนั้นพี่เกียร์ทำถูกละ
มันไม่มี เวลาแบบป๊าก็ไม่ค่อยดูหนู
มีวันนั้นพี่เกียร์เขาก็มาเข้ามาตีวันนั้นน่ะ
แต่หนูทักหาป๊าทุกวันเลยนะป๊า หนูทักบอกป๊าทุกวันเลย
ก็บอกว่าให้ไปบอกเลิกมันไม่มีข้อแม้อะไรทั้งนั้นอ่ะ ไม่ต้องอ้างด้วย ให้มันคิดได้เองถ้าจะมาคุยอ่ะ
น่าจะมาละ
สวัสดีครับพี่
พี่ กูไม่คุยให้เฮียเกียวบอกเลิก ถ้ากระซิบอีกไม่ต้องมาคุยกับกู ไอ้จองฟังดิ เอาเร็ว ไม่งั้นกูไปอะนะ ไม่ได้ยินอะไรเลย
มันยังไม่
ว่า
เออ
พูดพี่
พูดไปนึง
โทรครับ
ถามว่าอะไรไหมครับ
กินข้าวยังครับ
กินละครับกินแล้ว
พี่เกียร์ครับไอเกียวถามว่ากินข้าวยังครับพี่ถามจิมครับ
ได้ล้อหลอก กูให้เวลาอีกประโยคนึง
ให้เวลาอีกประโยคนึง
<laughs> รู้แล้วเอชนะแล้วรู้แล้ว
โทรครับ
พูดให้กูได้ยินด้วย
ครับ
ป้า
งั้นเดินออกไป
ไม่เอาครับ
ให้เวลาหน่อยไหมพี่สักแบบ วันสองวันอะไรเงี้ย
ไม่มีอ่ะ ตอนนี้ ขอบคุณซับครับเวลาหยุดห้าเดือนแล้วขอบคุณครับ เล่นโทรศัพท์เหรอ อ้าวยังไง
โอเคครับป๋า โทรครับ ป๊าป๊าหนูทำ
ทำอะไร
ไม่มีอะไรนะ โทรครับ ไม่ได้
ไม่ได้ก็กลับไปตอนนี้เลยออกไปจากตรงนี้ไม่ต้องให้เห็นหน้าด้วย
ไม่เอานะ
ไปรีบไป
หนูทำได้ป๋า
เอาไงพี่
เห็นว่ามันถือแอตตันอยู่นะ เผื่อตอนเผื่อตอนที่คืนมันจะได้มีรถงานหลัก
พี่เกียร์
มึงพูดอะไรกับเกี่ยวกับสิ่งที่กูไม่ได้บอกอะหรือว่าไม่อยากได้ยินนะมึงแทงมาแล้วไปส่งมันทั้งคู่ไม่ต้องมาให้เห็นเห็นหน้าอีก
น่าจกปูนจกปูนเล่เปื่อย ไม่รู้ลองถามมาดูเผื่อไม่ใช้มันก็เอามางัดร้านดีกว่าไง
เชี่ยกูโคตรเท่
โคตรเฟี้ยวเลยว่ะ
แล้วมึงให้เด็กเคี้ยไหนแทงลูกมึงเนี่ย
เฮียโจพี่เหตุโทรตามวิลเลียมให้หน่อยดิ
โอ้โห อื้อหือกลายเป็นกูอีกแล้วไอ้เหี้ย นี่เบอร์มันปะไอ้ตี้มีเบอร์เลี่ยมปะ
มี
ไม่รู้เลยไม่ได้ไม่ได้ทำเลยไม่ได้ทำเลย
ถ้าโทรตามมันนี่เหรอ
เออ โทรตามให้เกียร์ดิ
เล่นบ้านหรือไม่เล่นอ่ะ
ไอ้หลงมันเคยบอกว่าของมันเกลือ
โหลเรียกมาแล้วเขียวไว้ดิ
ไอ้ดอกไปต้องเล่นก็ได้นะไอ้หลงมันเคย
มามาแล้วเขียวไว้ดิมาแล้วเขียวไว้ดิพี่เกียร์เรียก ได้ได้